สายลมต้นหนาวพัดเฉื่อยเฉื่อยผ่านแมกไม้ในวัดเงานาค เงาไม้ทอดตัวลงบนลานวัด ที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งร่วงหล่นอย่างไม่มีระเบียบ แดดยามสายส่องลอดกิ่งโพเป็นลำ เสียงระฆังดังว่าวเบาจากศาลาหน้าวัด ตอกย้ำความเงียบงันที่ปกคลุมทั่วบริเวณ พระกรวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรูปงามหน้าเลื่อมใส สายตานิ่งขรึมแต่แฝงด้วยบางสิ่งที่ยากจะจับต้อง เป็นพระที่เพิ่งบวชได้ไม่ถึงสองพรรษา แต่มีผู้คนเคารพศรัทธามากมาย ด้วยเพราะวัดปฏิบัติเคร่งครัด ขยันศึกษาและแสดงธรรมได้กินใจ ญาณสมาธิของท่านเข้มข้นเกินวัย จนหลวงตาย้อยเจ้าอาวาสยังเคยเอ่ยชมบ่อยครั้งว่า คงมีบุญบารมีจากชาติก่อนหนุนส่ง กระนั้นชาวบ้านในละแวกก็เริ่มมีคำถาม ถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่มาทำบุญและช่วยงานวัดเป็นประจำ หญิงสาวหน้าตาคมคาย ผิวผ่องผมดำยาวชื่อแพรไหม เธอมักมาพร้อมกับดอกบัวบานเต็มกำมือ และไม่ว่าจะเป็นวันพระ วันธรรมดาหรือแม้แต่วันที่ฝนตก เธอก็ยังเดินทางมาที่วัดเสมอ พระกรไม่เคยตั้งใจมองเธอมาก